นี้มาเจอเจอครับกับคดีที่ยืดเยื้อกันมานานแสนนานครับลุงพลแล้วก็แม่ของน้องชมพู่มาอยู่ในรายการเราแล้ว สวัสดีครับลุงพลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่น้องชมพู่
สวัสดีครับ
แล้วสรุปว่าใครอันนี้ต้องขอโทษอันนี้รีเฟกนะฮะจะช่วยให้เห็นหน้าชัดเนาะ นะครับคุณแม่น้องชมพู่ คิดว่ายังไงครับกับลุงพล
เขาว่า ตีตีลูกอะไรนั่นแหละ
จริงหรือไม่ครับที่ลุงพลไปทำร้ายลูกเขาตีลูกเขา
ไม่จริงแน่นอนครับ เพราะว่า ช่วงนั้นผมไปรับพระอยู่ฮะ
ไปรับพระ นายบอกว่ารับพระสามโมงเช้า แล้วทำไมเวลามันยืดมันใกล้กันมากเลยตอนที่ชมพู่เสีย ยังไงฮะ คุณสามารถแก้ตัวได้หรือไม่หรือว่า จะรับ รับผิดชอบไหมครับหรือว่าเป็นคนฆ่าจริงไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าครับ
แล้วหลักฐานมันมันชัดเจนอ่ะหลักฐานมีอะไรบ้างครับ
เขามีกล้องปิดอย่างนี้แหละมี
อย่าบังครับอย่าบังครับ
กล้องปิดที่มีอยู่ปิด ข้างตำรวจเลย
กล้องอะไรนะฮะ
กล้องกล้องปิด
กล้องปิดแล้วมันจะเห็นเหรอครับ
ไม่เห็นเห็นหน้าโจรเนี่ย
กล้องปิดแล้วมันจะเห็นเหรอกล้องอะไร
กล้อง อันนั้นยังไง
กล้องวงจร
จร
วงจรอะไร
กล้องปิด
กล้องปิดนะฮะ แล้วแม่น้องชมพู่ จะเอาผิดยังไงครับ
คิดว่าจับคนร้ายให้ได้ก็แฟนกับเอ็มเนี่ยหายไปแล้วติดติดยา
ก็ แฟนเก่าแม่น้องชมพู่
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนเอง
หายไปแล้ว เอาแล้วคนนี้ลุงพลเนี่ย
อันนี้มากล้าฆ่าเขา
ลุงพลฆ่าเขา
ใช่
ฆ่าชมพู่ไหม
ไม่มาตีตีลูกตีอะไรไปได้แหละ
เอาแล้วไม่ได้ฆ่าชมพู่เหรอ
เฮ้ยจนเอ็มเนี่ยฆ่า ไปปีนเขา
ใครฆ่ากันแน่
แฟนหนูเอง
แฟน
แฟนหนู
แฟนจะไปฆ่าลูกตัวเองทำไมฮะ
เขาว่าเขามาผิดติดติดยา
ติดยาอะไร
ติดยาเสพติดไง
ยาเสพติดยี่ห้ออะไร
มันจะกินยาบ้าอะไรนะแรกอ่ะเป็นบ้าแล้ว
ยาบ้า
มันแจ้งมือครัวมือไปบ้านสมพู่เนี่ย
แล้วคนนี้จะเอาไง ลุงพลเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ฆ่า
ลุงพลไม่ฆ่า
ใช่ มันอยู่บ้านทุกวันเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
เอาแล้วทำไมข่าวสื่อทุกช่องเลย
มาเล่น
ข่าวทุกช่องเลยก็บอกว่าลุงพลเป็นคนทำ
มีคนทำสร้างพญานาค
ลุงพลไปสร้างพญานาค
ใช่
แล้วเขาเขาทำดีบังหน้าหรือเปล่า
บางหน้าบางหลัง
คุณทำดีบังหน้าหรือเปล่าครับ
ไม่ครับผม ผมทำนาด้วยใจทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพญานาคทั้งอะไรต่างๆนะครับ เรายูทูบเบอร์ก็มา มาถ่ายอะไรที่ที่นี่มากเลยนะครับ
อืม แล้วสรุปยังไงจะเอาผิดเขายังไง จะเอาผิดเขายังไง จะเอาผิดลุงพลยังไงไหม
ไม่ค่ะที่เคยมีข่าวมากมายอยู่อะ
ส่วนศาลศาลศาลตัดสินว่าจำคุกยี่สิบปีเนี่ยจะให้เขาติดคุกไหม
อันนี้มันไม่จับคุกเลยอะ
ไม่ให้ติด
ให้ติด
ลุงไม่ให้ลุงพลติดคุกแล้ว
ติดคุกแล้วเขาจะ ไปร้องเพลงไปนั่นแหละ
ให้ให้ลุงพลไปร้องเพลงเลย
เลย
ไปร้องเพลงอะไร
ครับผม
เก่งหละ
เพลงอะไรล่ะ
เตาง่อย
มันร้องยังไง
เตาง่อยเตาเตาเตาง่อย
อ๋อ
ผมไปร้องเพลงใช่ไหมครับ
ใช่
ลุงพลลุงพลเขาเต้นยังไง
เตาง่อยเตาเตาเตาง่อย
อ่ะลุงพลลองเต้นให้ดูหน่อยครับ
อย่างนี้ป่ะครับ
เต้นสเต็ปเท้าที่ลุงพลเคยเต้นน่ะ เต้นยังไงหันหน้านู่นครับลุงพลครับ
ครับผม
เต้นยังไงฮะ รีเฟกไม่เอาแล้วครับ
อย่างนี้เหรอครับ
ครับลองเต้นดูเราเราเราร้องด้วยคุณร้องด้วยคุณแม่น้องชมพู่ร้องด้วยให้ลุงพลเต้น
เตาเตาง่อยสีค่อยไอ้เตาเตาเตาง่อยเตาง่อยเตาง่อย
คุณอยู่ด้วยกันได้ยังไงฮะเนี่ย
แต่เราเห็นในโทรศัพท์นี่แหละ
อ่าคุณหันหน้าไปนู่นดีๆครับ มานี่ สรุปแล้ว เสียใจไหมที่น้องชมพู่เสียไป
เพราะว่า เป็นยังไม่ได้อะไรอ่ะ
เสียใจไหม
น้อยเสียใจเราให้ นาโลกศพเลย
เพราะว่าเป็นลูกลูกลูกเราใช่ไหมน้องน้องชมพู่เป็นลูกเราเนาะ
เป็นหลาน
อ้าว แล้วไม่ใช่แม่น้องชมพู่เลยนี่
เป็นหลาน ไม่ใช่
อ้าวมายืนคุยกับลุงพลตั้งนานไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นพี่โรงศพไงเจ้าของโรง
เจ้าของโรง
ใช่เขาเขาสร้างโรงมาแฟนอยู่ไปฆ่าเขา
โรงหนัง
เนี่ยมันสร้างบ้านชมพู่น่ะ
โรงหนังหรือโรงอะไร
โรงศพ
โรงศพ
โอ้ลง
พยายามแบบน้องชมพู่มาใส่โรง
เออเนาะ
เขาแรกแล้วเขาแรกอะแฟนอยู่ฆ่าถึง
อายุเท่าไหร่
อายุสิบแปด
ใคร
แฟนน้องฆ่า หลานชมพู่
แล้วชมพู่อายุเท่าไหร่
อายุสิบเจ็ด
สิบเจ็ด ไอ้ชมพู่ไหนเนี่ย
แม่ตำรวจไง
เนี่ยลุงพลเนี่ยคุณจะพูดกับลุงพลยังไงอะว่าเขาเขาเขาว่าหันหน้าไปนู่นครับ เขาว่าลุงพลเนี่ยไปทำอย่างเงี้ย
ทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าจังหวัดไปไปจับเอาในคุกกลาง
อืมสรุปแล้วจะให้ติดไหม
อันนี้ไม่ติดไม่มียาเสพติดเลย
ไม่มียาเสพติดเลยแล้ว คดี
คดีเราเห็นเยอะ
ฆ่าไหม
ฆ่าไหม
ไม่ไม่ถามเขาคดีเขาฆ่าเนี่ย
ฆ่า
ฆ่าไหม
ฆ่าไหม
ไม่ได้ฆ่าครับผมไม่ใช่ฆาตกรนะฮะ
ไม่ใช่แต่ก่อนที่จะจับได้หดจำหน้าแฟนน้องเลย
ครับ
เอาแล้วจะยังไงจะจับมือกันหรือยังไง
ไม่ใช่พี่ตายอยู่นี่กัน
จับมือคืนดีไม่
เป็น เป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ
ขึ้นดี พี่น้องกัน
นะก็ นี่นะครับตามที่ผมได้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ มียาพาราจากสองเม็ดบ่เนี่ย รู้สึกปวดหัวแล้วเนี่ย
เอ้ย
อ้าว
พี่มากอกกอกหัวตัว
โอเคครับ ค่อยไปคุยกันต่อใน ในศาลไปคุยกันต่อในช่องอื่นแล้วกันครับวันนี้ไปกินยาก่อนอู้ปวดหัวไป